ทุกคนคือ หน้าใสมากวันนี้ คือวันนี้ไปส่งของที่ไปรษณีย์ใช่ไหม คือสนิทกับพี่ไปรษณีย์แล้วพี่ทักเลยว่า เฮ้ย ทำไมวันนี้หน้าขาวขนาดนี้ คือปกติอะแพรเป็นคนขาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ค่อยใช้ครีมที่เป็น whitening เท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นมอยเจอไรเซอร์ เพราะว่าตัวเองอะขาวอยู่แล้วใช่ไหม แต่วันนี้คือมันขาวยกระดับไปอีก คือใช้ตัวนี้ ตัวนี้นะคะแพรอ่านชื่อไม่ถูก GMEELAN เหรอ เราเห็นใน Tiktok ใช่ไหม แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์เขาก็จะมาแบบทำคลิปรีวิว แล้วก็แบบ เฮ้ย มันน่าสนใจแพรซื้อมาอันเนี้ยสองหลอด บวกสเปรย์กันแดดอีกหนึ่งขวด ทั้งหมดอะไม่เกินสองแบงค์แดง เฮ้ย มันราคาดีไปว่าแล้วแบบ เออ แต่รีวิวมันเยอะใช่ไหมแพรก็เลยลองกดสั่งมา เพราะแบบ เออ ก็ราคาไม่ได้แพง ก็ลองลองดู แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นครีมครีมขี้เกียจ คือถ้าวันไหนเรารีบๆอะเราสามารถทาเนี้ยอย่างเดียว แล้วก็ทาปาก ทาแก้ม แค่นั้นจบ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปที่แต่งหน้าต่อจากนี้ด้วยนะคะ เออ อันนี้ อันนี้แพรแต่งกระเพิ่มนะ ไม่ใช่กระจริง <laughs> ไปดูคลิปกันเลย แพรซื้อแบบเซตมานะคะ แบบครีมแล้วก็แบบสเปรย์กันแดดค่ะ ปรับผิวขาวอยู่นะ ปรับผิวสว่างอยู่ แต่ว่าไม่ได้เบลอริ้วรอยมากนะคะ มีเบลอริ้วรอยเบาๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ รู้สึกว่าหน้าใสแล้วก็เรียบเนียนขึ้นเบาๆนะคะ มีความเบลอรูขุมขน แต่ว่าไม่มากนะ รู้สึกแตกต่างกับตอนไม่ทาไหม สุดท้ายก็ ต้องมาแต่งเพิ่มอีกนิดนึงนะ เราให้คะแนนห้าเต็มสิบแล้วกัน ครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามันเตรียมผิวโอเคอยู่นะ ปรับผิว ปรับสีผิวหน้าให้ดูเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสขึ้น ถ้าเกิดว่าออกไปข้างนอกแบบ ไปทำธุระเป็นหลายชั่วโมงก็ ขอเติมเครื่องสำอางอีกนิดนึงนะ แต่ว่าลดขั้นตอนการทาครีมหลายๆขวดนะคะ ก็คือจบ จบแค่ใน หลอดเดียว แต่ส่วนตัวแพรขอลง cushion เพิ่มหน่อย ไม่มั่นใจ แต่ว่าวันนี้แพรไม่ได้ลงรองพื้นนะ ก็คือใช้ตัวนี้แทนรองพื้นนะวันนี้ แต่โดยรวมแล้วเตรียมผิวสวยอยู่นะ แพรแก้คะแนนใหม่ แพรให้คะแนนประมาณเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน เพราะว่ามันต้องมาแต่งเพิ่มนะคะ แต่ว่าผิวสวยอยู่นะเนี่ย คอนซีลเลอร์ปิดไม่มิดเลย palette เดิมเลย palette พันปี ผิวสวยอยู่นะทุกคน ว้าย เธอฉันจุดเยอะไป เธอหน้าฉันแดงไปเปล่า หน้าแดงมาก เดี๋ยวใช้อันนี้ คุณไม่เอาหรอก อันนี้ก็ได้จาก Tiktok นะ เป็น เป็นปากกาเติมกระ มันเหมือนหนูจิ๋วมันเดินบนหน้าเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมกระของจูเลียป๊อปอีกนิดนึงละกัน อ่าเล่น layer เล่น layer ของกระเออพอใช้คู่กันก็โอเคอยู่นะยังไงกระเยอะได้ใจไหมสรุปวันนี้ไม่ใช่ลุค clean girl นะ สีน่ารัก สเปรย์กันแดดยี่ห้อเดียวกันกับครีมขี้เกียจนะคะ เขาบอกว่า เอส พี เอฟ ห้าสิบนะ โอเคเดี๋ยวพาไปเซ็ตผมหน้าม้าลงแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาดู finish look กัน
เสร็จแล้วค่ะ Finish Look วันนี้นะคะ แต่งชุดแบบสีครีมครีมนวลๆสไตล์สาวญี่ปุ่นนะคะ ให้คะแนนลุควันนี้กี่คะแนนดีคะ บอกด้วยนะ แพรวเพิ่งเป็นมือใหม่หัดทำคลิปแต่งหน้านะคะ ชอบไม่ชอบบอกกันนะ ไว้จะฝึกให้เก่งขึ้นเก่งขึ้นนะคะ วันนี้บ๊ายบาย